ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอส พี เค ที เอส นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Spiral King นะครับ แล้วเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ณตอนนี้นั่นก็คือ Dead Space สอง นั่นเองนะฮะ ก็ เอามาต่อกันจากตอนนั้นนะฮะ ก็มัวแต่ไปลงกับ Five Nights at Freddy's อะไรฮะ ไม่ได้มาลง Dead Space เลย นะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะ เป็นวันดีนะฮะ ก็เลยถือโอกาสมาเล่นนะฮะ อุ้ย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  เครื่องแม่ง <laughs> โอเค โอเค ไป What the fuck What the fuck โอเค โอ้โหกรีดกรีด เสียงกรีดนี่โหยหวนมาก อุ้ยอุ้ยเหี้ย ตกใจหมด อีห่าน โอ้ย โอ้ยเหี้ย อืม เฮ้ย ตอนนั้นมีร้านค้า จะทีไปตรงนู้น ไปทั่วกันฮะ น่าจะเป็นเกมโซนแล้ววะตรงนี้ เฮ้ย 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 ตกใจหมดอีสัตว์ ไป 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 ไอ้ลูก ไอ้ลูก ลูกกรอก ไกลตีน โอ้ย โอ้โผล่มาก็อยู่ข้างๆกูเลย
Isaac, you still alive? We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me.
โอ้ย
The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? In him. I keep seeing his face. Shit, family.
ของเต็มนะฮะ แป๊บหนึ่ง ขอซื้อของก่อน ลายกัน เจวลินกัน ไม่เอาอะโอ้โห ปืนเพียบ ชุดเกราะ ดี แอล ซี เพียบ ไม่เอานะฮะ เซฟก่อน เพื่อความปลอดภัยนะฮะ แต่ถ้าไม่จบ chapter นี้เรา ไม่หยุดแน่นอนนะฮะ ไป อ๋อ <laughs> กูก็โง่ตั้งนาน เดี๋ยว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 ไป
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
โอ้ย เฮีย
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there?
เว้ย
What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
เอาสักกูตกใจเลย
Okay, I'll be careful.
อะไร audio log อ๋อ ไป แฮกกันเถอะพวกเรา เออ ไหนวะ เออ เอ้ย ไม่ใช่ไอสัตว์ เอาใหม่ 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 นี่ไง แฮกแม่ง เย่ อย่ามานะมึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะ กลับมาแล้วฮะ โอเค โอเค
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
อืม หืม เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยมาเมื่อไหร่วะ มันไกลๆ ไกลๆตีน นั่นแหละ หืม อะไรวะ ไป ลงไป
This, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot back at them. Watch. Watch. Stay like three ounces of this check. See?
อะไรวะน่ะ อะไรวะนั่น
Diagnostic mode initiated from Pressure Chamber seven five two. Compressor piston offline. It is now safe to enter the chamber. Authorized personnel only.
โอเค เอา capacity ก่อนแล้วกันนะฮะ ครับผม ครับผม แป๊บหนึ่ง จ้าจ้าจ้าแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กลับ ก่อนกลับขอเซฟก่อนแล้วกัน โอเคฮะ ได้ยัง ไป เฮ้ย เออเออเออ เสียงเสียงได้ยินเสียง โอ้ อยู่นี่นี่หว่า มีเปล่า ไม่มีละ โอ้ย
Entering zero gravity.
โอเค โอเค ไป เอาทำไปตรงนู้นเหรอ ไปงั้นก็บินต่อไป อืม แล้วก็ไปตรงไหนนี่ นะ ว่า ว่าให้ ไปอย่างนี้ก่อน ว่าแล้ว ไป ยอ น่าจะไม่ใช่ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้ โอเคครับ โอ้โห มืด มืดตึ๊ดเตอ ทำไมมันมืดตึ๊ดเตอ มืดตึ๊ดเตอทำไมมันมืดไปหมด เอิ่ม อีกไหมจ๊ะ ไม่มีแล้ว Power Lock อีกแล้ว โอเค
Power
เข้าไป
Please replace the power unit to use the elevator.
โอเค ทำการ Power Lock ก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยนะฮะ ไป ฮะ เอาไปส่ง เอาไปส่ง ตรงนี้อะไรวะ Power Node โอเค Objective complete เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นพี่ เทคล็อก ตัง ไอห้องนี้อีกละเกลียดที่สุดเลย ครับผม เดี๋ยวอีกสัก เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับแป๊บนึง โอเคฮะมาแล้วฮะ ช่วงนี้รู้สึกว่าธุระนี่จะเยอะ นะฮะ โอเค ที่แน่นอนฮะอย่าเข้าไปปุ๊บปั๊บนะปุ๊บปั๊บนี่ ไอ้สัตว์ เด็กต้องมีลูก ลูกกรอกออกมาแน่นอนนะฮะ โอ้ยปวดหัวปวดหัว
I'm afraid, Isaac. I don't want to die. But it's the only way out. You're not Nicole. Nicole's dead. You're not really here.
อ่า ห้ามใจตัวเองได้นะฮะ ห้ามใจไม่ให้นึกถึงนิโคนะฮะ น่าจะเป็นแฟนของไอแซคหรือเปล่านิโค น่าจะใช่แล้วฮะไอเหี้ยนี่ต้องมีแน่นอนห้องเหี้ยนี้เอาไม่มี อ้าวที่เดิมนี่ว่า
Dana, Tiedemann soldiers have found me. They're tracking me in some sort of gunship.
You're almost here. Hurry!
อุ้ยไอ้เหี้ย โว้ย นี่ไง เซฟก่อนแล้วกัน โอเค ลงนะฮะลง หืม เออเออมีก็ มีป่ะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไปอะนะ เมื่อไหร่จบ chapter สักทีวะโอ้ shit ห้องนี้กับห้องเอเลี่ยน What the shit What the shit
It's Tiedemann! He's found you! Into the church, hurry!
chapter สี่แล้ว โอเค
Dana, the Church of Unitology? Why here?
It's one of the few places on Titan Station that Tiedemann can't monitor.
Save station อยู่นี่นะฮะ
Separation of church and state.
No, Dana, we shouldn't be in here. This is the last place we want to be right now.
Isaac! My brother died trying to rescue you. This is important. This'll work. I'm in a safe room at the top of the church. Meet me there, okay?
ยังนะ เราจะไปไม่ bench ก็ save station นะฮะ เอา save station อยู่ที่เดียวกันฮะ ไป อันนี้เราเจอนะฮะ มาดูกันนะฮะว่าผมจะเลือกอันไหนนะฮะ plasma cutter นี่ผมเอา damage นะฮะ สาย damage โอเคฮะ มี power node ขายไหมวะเนี่ย อยากได้ power node มาก นี่เลย นี่เลย อ๋อ ตังค์ไม่พอ อันละหมื่นเลยเหรอวะ power node โหดไป โอเค เราจะอัพสาย นี้นะฮะ ไม่เอา reload นะฮะ เอ้ย เดี๋ยวอัพ rig ก่อน ลืมอัพ rig เอาใหม่ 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 นะฮะ เอช พี เลยฮะ โอ้โห เอา เอช พี ก่อนเลย โอเคฮะ ไป save โอเค เซฟเรียบร้อยนะฮะ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ท่านผู้ชมผู้ใด ที่ชอบก็แชร์ให้เพื่อนได้นะฮะ ก็ สำหรับวันนี้กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ